คือ
กูไปกินข้าวมาแค่เดี๋ยวมึงเข้ามาดิ
อะไรกูอยู่ในเกมอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ในเกมเหี้ยนะไม่เห็นจะเจอ
ไหน
ไอ้กูมันยืนที่คอนนะ
สล็อตหนึ่ง
ไม่เอาอะ เฮ้ยยังเลือกไม่เสร็จเลย โอ้รั่วเลย ข้ามดิที่ไหน
เบอร์เกอร์ได้
ไอ้เชี่ยมันเกิดที่อะไรขึ้นวะทำไมกูข้ามไม่ได้
นี่ไงมันเข้าแล้วนี่ไง
มึงได้ยินมันคุยไหมแบบฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าอยู่เนี่ย
ก็กูเป็นคนฮู้ฮ่าเองอ่ะ
กูจำได้ว่าต้องทำทำอาหารให้มันนะ
อยากเล่นเลยดิ
เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูตัวไหนอะ เฮ้ยกูตัวบน
เอ้ยมันอยู่ข้างบน อ๋อ spacebar
เฮ้ยกูกูต้องทำอะไรเดี๋ยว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 
อ๋อ ไปเอาไปทำ
เฮ้ยได้แล้วเอาไปบาร์หั่นไงอะ
เอา control
control ว้าว อ่ะอันนี้อันนี้ให้มึงใช่ไหมกูต้องหั่นหมดเลยเหรอ
ไป เออ เออ
เอาเอา
เอาไปแดกไอ้พวกเขี้ยเอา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 จานอยู่ไหน
เอา เอาเอา หยิบไปหยิบไส้กรอกให้กูหยิบไส้กรอกให้กูก่อน
เออ ไส้กรอกคุยเลยกูโยนให้มึงเต็มแล้วเนี่ย
ไส้กรอกกูหยิบไม่ถึงมันอยู่มุมฉากอ่ะ มึงเห็นไหม
เอาแล้วกูหยิบเหี้ยมาเนี่ย
กูหยิบ กูหยิบไส้กรอกไม่ได้เฮียใด
ไส้กรอกไหน
เนี่ย โอ๊ยไอ้สัส โอ๊ยมึงใจเย็นๆกูวางไม่ถูก
เฮ้ยมึงเอามาให้กูดิ มาเอามาใส่จานนะ
กูบอกว่า อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันต้องรวมกัน
อ๋อต้องรู้เหรอเอาไปเอาไป
ดูออเดอร์ดิคุยไม่ใช่
อันอันนี้เหรอ ไม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยรั่วเลยไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางั้นกูวางให้แล้วกันนะมึงไม่หยิบใส่เอา
โอ้ย ไม่เอาเอาต่อไปไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันเรียกว่าอะไรนะแตงโมมาใส่ไอ้เหี้ยนี่ดิ
แตงโมแตงโมเฮียเลย
อันนี้กูหน้ากูเนี่ย
นั่นมันมะเขือเทศแตงโมแม่มึงอะ
อ๋อ
นี่โคตรเท่
ไป
นี่ มึงทำอะไร มึงทำเฮียอะไร
เออ
มึงเล็งเหรอ
กูเลย เออ
แหมกะจะเล็งวะโถ มึงเอามึงเอาไปให้มันก่อนไอ้เหี้ยไนท์แดงเถือกแล้วเพื่อน มึงเลือกโหมดอะไรแม่งมีโหมดให้เลือกเนี่ย มึงเลือกโหมดยากมาหรือเปล่า
story ใช่ story ธรรมดาเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยลืม
รั่วเลย
ไม่ต้องใส่จานนะอันนั้นอ่ะ
เออเออกูวางไว้ข้างนอกหมดอะมึงไปเลือกใส่โอ้ยกูฟันอยู่
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยไนท์จะไม่ทันแล้ว โชว์ทำเหี้ยอะไรมึงเอาไปส่งมันก่อน
เอา เร็วอะเออเร็วเร็วดิ
เสร็จแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาอย่างอื่นมาดิ
เหี้ย ประกาศประกาศประกาศ
ผักกาดผักกาดเหี้ยอะไรให้มึงแล้วไง อ๋อผักกาดได้ไวกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เออ
วิ่งดิเหี้ย
เร็วเร็ว
สับอยู่เอาอันนี้ไปอันนี้ผักกาดผักกาดง่ายผักกาดได้เอาอันนี้ไปส่งก่อน ไอ้ที่เหลือไม่ทันแล้วช่างหีแม่ง ที่เหลือไม่ทันแล้ว
เร็วเร็ว
ที่เหลือไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยทำไมตัวกูวิ่งงั้นอ่ะ
มึงกดชิปไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้กดเลย อะไร อ๋อมันให้เราเดินไอ้โง่ไอ้ไหน
<laughs> กูก็กดแบบบาร์ไปเถอะมึงมานี่
เอากูออกไปแล้ว
กูซ้ายหรือขวาเนี่ยกูซ้าย
มึงซ้าย
กูทำปลา โอ้ปลาสองอันเลย
กูเอานี่มาสับ
เออมึงสับรอเลย นี่ต้องสี่คนว่ะสี่คนมันมันดีอะ
เออ
เอ้าแล้วจานกูว่ะ
จานอยู่นี่ กูโยนให้มึงได้ป่าวะเอา
ไม่ได้
โยนไม่ได้ปะ
เอ้ย
เฮ้ย
มึงก็มากูทำ
เฮ้ยมึงอะเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย จานก็จานกู เอาเอาเอา
ไอ้ยี่เดียวเนี่ยคือของกูแม่งโคตรเยอะเลยออเดอร์กูเนี่ย
มึงออเดอร์ปลาอีกแล้วเนาะ
ออเดอร์ปลาแม่งเยอะชิบหายเลย เอากูทิ้งจานแล้ว <laughs> หยิบขึ้นมา
<laughs> ไม่อยากส่งแล้วเหรอเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลำบากเกิน
เอาจานเร็วๆจาน
ไหนปลามา โอ้ยเอาเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาแล้วให้กูทำ
เอา
ให้กูทำเหี้ยเนี่ย
มันไปอยู่ที่มือมึงเองอะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ยหกห้าสี่สาม
ไม่ทันวะ
สองหนึ่ง ไอ้เหี้ยหยิบไม่ติด เห็นใช่ไหมบอส
อืม
หยิบแล้วแม่งวางคือเหี้ย คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเราทำไปตั้งเยอะไอ้เหี้ยเก่งสัตว์ อ๋อต้องเอาข้าวเอาข้าวไปใส่ในหม้อก่อนนะ เอาดิยังไงนะเอาใหม่ดิทำอะไรวะทำอะไรเอาข้าวไปใส่หม้อใช่ปะ
เออ
เออเอาไป
เอาข้าวใส่หม้อให้หมด
เดี๋ยวกูนี้ไปหั่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำรีบทำรีบหั่น
เฮ้ยกูรีบอยู่
กูรอข้าวใส่
ทำไม อ๋อสาหร่ายไม่ได้หั่นไอ้โง่
อะไรมันห่อ
เออ
เฮียแล้วไอ้บอสเฮียแล้ว
เอาเฮียกูโยนไปไหนก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
อะไรมึงทำอะไร
ฮะ
มึงทำอะไร อันนี้กับข้าว เออไปไปส่งนั่นแหละ จานนะแล้วจานนะ เอาแล้วจานมันอยู่ที่มือกูได้ไงเนี่ย
เออเฮียยังไม่หุงข้าวเลย เอ้าคนผิด
เอามึงเอาเราไปส่งอะ
ไอ้เหี้ย กูเอาข้าวมาสาหร่าย
<laughs> ลูกค้ามองเอาเฮียอะไรกูแดกเลยเฮีย
โอ้พระเจ้า
ไอ้ที่ไหนปลาเต็มไปหมดแล้ว
มึงก็มาใส่อย่างกูดิ
นี่อันนี้ไงเอาไปคอมโบอ๋ออยู่ข้างล่างอะ
มึงเดินมาใส่ เอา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 วางดิไอ้เหี้ยมึงวางดิ
เอ้ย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  เอ้ยวางไงเอาเอาเอานี่มาก่อน
เหี้ยข้าวข้าวกูไป
อ๋ออันนี้มีข้าวแล้วส่ง
ไอ้มึงเดินมาเสิร์ฟข้าวให้กู
อ่ะกูใส่โอ้ยเฮ้ยทำไมตัวมันเบียดกันอย่างงี้โอ้
ไปไหนเลยเฮียข้าวมีสองอันแล้วเนี่ย
เอาอันนี้
นี่
มาใส่ข้าวแล้วก็เอาสาหร่ายมาเสียบนี่ได้แล้วส่ง
เออเร็วเร็ว ก็หมดเวลาแล้ว
เออ
เหี้ย
หั่นดี เอ้ยกูว่าชนะเว้ยเอาเหี้ย <laughs> กูโยน
แล้วปลาให้กูทำเหี้ยเนี่ย
กูกดผิดกูโยนไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ใส่นี่เอาเอาเอา
เร็วๆ
มา
เอาปลาล่ะ
หกวิหกวิ
ปลา
ไอ้เหี้ยสาหร่าย ไหนหยิบสาหร่ายไปใส่เออโอ้โหแม่มึง
โอ้ล้างจานด้วย
เริ่มละเริ่มยากแล้ว
ฮ่า
เริ่มมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด อ่ะเดี๋ยวต้องทำอะไร
เอาข้าวไปเอาข้าวไปหุง
อืมได้มา ต้องหั่นไอ้นี่มันเนี่ยแตงกวาหั่นปะ
หั่นเอามาให้กู
หั่นเหรอ
เออ
อุ้ยเฮียได้แล้วแป๊บอันนี้ได้แล้ว
โอ้ยเฮีย บึ้ม เฮียดิบจัด เฮ้ยบอสเขาไหม
แบบนั้นก็ดีอู้
แบบนั้นก็ดีคุย ข้าวไหมแล้ว ส่งจานมาดิส่งจานมา จานจานเปล่าจานเปล่า
ใช่ กูโอ้เฮียนายเอ้ยกูขอร้องล่ะ โอ้
บอกแล้วไอ้เหี้ยสองคนแม่งยังเดือดอ่ะ
สองคนเดือดๆเนี่ยเอาเอาไปนี่ให้ เฮียอะไรเนี่ย เอานี่ มึงใจมึงใจ มึงใจมึงใจเย็นมึงใจเย็นอย่าลกอย่าลกไอ้เหี้ย
มึงบอกตัวเองวะเนี่ย
กูจะแตงกวามาล้างทำเหี้ยอะไร
สะอาดแล้วไอ้สะอาดควยเหี้ยที่ตกพื้นอย่างเดียวอ่ะ เอาของตกพื้นมาเติมอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยซีวีแล้วไอ้เหี้ยซีวีแล้ว
อ๋อ
เออเออ้
โอ
ไม่ทัน เออ
โอ้ยเกินอยู่ มันเอาแค่สามร้อยยี่สิบ
เกินมานิดนึง
โอ้โหเปิดหลายที่เลยเหรอ เอ้ย
เออ
มีรูปหมาด้วยที่ไหนเป็นหมาวะ ให้ได้เลเวลอ่ะ
จะไปอ่ะ
เอา มึงเข้าด่านเลยทำเหี้ยอะไร มึงออกดิ
ฝึกไง ฝึกฝึกฝึก
อ๋อฝึกเหรอ
อืม
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมึงเอาข้าวให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตุนตุนไว้ก่อน เอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย กูกดเหี้ยเอาสาหร่ายออกมาไม่ได้เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยหยิบอันใหม่แม่งเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเอาไปตุนไว้ดิ
พอพอเยอะนะเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นายเร็วไอ้เหี้ยช้า เอาข้าวมาทำเหี้ยกูไม่มีจานใช้
<laughs> เริ่มมึนละเริ่มมึนเริ่มมึนทางแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกุ้งกุ้งไอ้เหี้ย กุ้ง กุ้งมันแตงกวา ไอ้สัตว์
เอาเอาไป
จานจานกูต้องการจาน
กูให้ไปแล้วไง
จานเอาไป
อ๋อจานเปล่า
ไอ้เหี้ยสี่เมนูเมนูไอ้มังกุ้งมังกรหมดเลย
เลี้ยวเออ เออโอ้โห
อื้อหือ
พ่อมึงแปดร้อยยี่สิบเลย เควินเควิน เอาข้าวไปสับแล้วก็ไปปั่นนะ
น่าจะ
แล้วข้าวอยู่ไหน
แล้วกูออเดอร์มาจากไหนอ๋อ
เอาวันนี้ มาไปฝั่งนู้นเหรอ
เออ
เฮ้ยโคตร perfect ว่ะ
เอาปลาปลาสับเนื้อสับมาดิ
กำลังสับ เอานี้มาก่อนส่ง
ไอ้เหี้ยปลาไม่ต้องส่งมาให้กู
เอาเฮียยังส่งไม่ได้เหรอไอ้เฮียนี่ยังส่งไม่ได้เหรอ อ๋อ
ต้องใส่จานไอ้เหี้ย
อ๋อ ใส่จานดิใส่จานไม่ได้เอาไอ้เฮียยังไม่เสร็จเหรอ
เอาเนื้อมาเอาปลาไปนึ่ง เอาแค่เนื้อไม่ส่งให้กู
<laughs> กูกูโรคเดี๋ยวก่อน
อ๋อเนื้อที่กู
เนื้อเนื้ออยู่ที่มือ เอ้ยมันต้องส่งแบบนี้ เอาไม่ใช่
ไม่ปลามึงอะ
ทำไงอะ
อะไรเอาใส่จานวางก่อน
วางก่อนเอาจานมาเสียบเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหน
มึงก็เปิดดิไอ้เหี้ย
เปิดไงอะ เอามึงหาวิธีดิ
ไม่รู้
มึงหาวิธีกูดิ
เหี้ยได้สัตว์โยนทิ้ง ทิ้ง
เอ้าเฮียอะไรเนี่ยไอ้ที่ไหน
ทิ้ง
มึงทิ้งหาแม่มึงเหรอ
มันต้องเนื้อเอาไว้นึ่งก่อนเปล่า มึงใส่เหี้ยอะไรปลาเหี้ยเนี่ยปลา ปลาเนื้
เอ้า
อปลาเนื้อแป้ง
เฮียอะไรวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมมันเอาออกไม่ได้อ่ะ
พ่อมึงอะ restart ไป restart ไปปลามันต้องใส่แป้ง เนื้อใส่แป้ง
ไอ้นี่มันเอาอะไรก่อนเอาปลาเฉยอะ
มันแป้ง
อ่ะนี่ปลา
แล้วเอาเนื้อไปนึ่งก่อนปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงเอาไปนึ่งดิไอ้เหี้ยมาให้กูทำไอ้เหี้ยเนื้อปลา
เนื้อปลาต้องนึ่งก่อนด้วยเหรอ
มึงนึ่งไปส่งเลย
อ๋อเออว่ะ
หลอนหลอนหลอน
เออว่ะเออว่ะเออว่ะใช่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 
หลอน
อ่ะเนี่ยอันเนี้ยได้แล้วแล้วกูก็ใส่จาน เฮ้ยได้แล้วไอ้เหี้ย
เออเร็วเร็วเอายี่นี่ไปดิเอายี่นี่ไปเข้าเครื่องนึ่งดิ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิมันเยอะมันเยอะไอ้เหี้ยมือมี
จะพังแล้วจะพังแล้ว
เหี้ยอะไรพังอะไรพัง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเอาไปเอาไป เอาปลานึ่งเอาเอาไปไอ้เหี้ย
แป้งแป้งแป้ง
อืมแป้งแป้งแป้งใจเย็น เอาแป้ง เอาแป้งเอาไปตุนกูตุนไว้ข้างล่างให้
เออ
เอาไอ้ที่นี่มาก่อนปึ๊บไอ้นี่กันเนื้อแล้วก็ใส่จานเลยเหรอเอ้ยได้แล้ว
เออ
ปึ๊บอ่ะใจเย็นกูต้องทำอะไรเอาปลาปลาปลา
เอาไอ้เหี้ยนี่อ่ะไม่ใช่ปลาเอาเอามึงเอาไปวางตรงนู้นแล้วกูส่งไม่ได้
อ่าอ่า เดี๋ยวดิมึงใจเย็นๆดิ เชื่อ
ล้างจานด้วยมึงอ่ะ
จานอยู่ฝั่งมึง อ๋ออยู่ฝั่งกู
อยู่ที่ฝั่ง
<laughs> เดี๋ยว
กูบอกมึงยิ้มเชื่อกูยังไอ้เหี้ยบอยว่าต้องเล่นหลายคน ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เอ้ากูต้องกูต้อง
ไอ้บอลไม่
กูต้องหยิบมาให้มึงเว้ย
ไอ้บอลไม่
กูต้องหยิบมาให้มึงเว้ยแล้วมึงเอาไปล้าง
ไอ้บอลมันไม่ไอ้บอลมันไม่
ยัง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  ทีละอย่างทีละอย่างใจเย็นอย่าเพิ่งโลภอย่าเพิ่งโลภเรามาดีแล้วเราทำมาดี เราทำมาดีอยู่
ดีเหี้ยสามร้อยเองตั้งแปดร้อยยี่บอลจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เราทำเฮ้ยเรามาดีอยู่ เอาจานมามึงเอาไป
จานอยู่ที่มึงแล้วมึงไม่ส่งมาให้กูอะ
จานกูส่งให้มึงแล้วนี่ไงเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเฮีย
โอ้มึงส่งให้กูเมื่อกี้ น้องหมา
ไม่มีจาน
เออดึงดึงปิ้งย่างอยู่
อะไรเนี่ยไอ้ชิ้นมันเนื้อปลาเปล่ากูจะเอาจาน <laughs> กูจะร้องไห้แล้วนะตอนนี้กูขอแค่จานกูส่งได้สามออเดอร์เลยตอนเนี้ย
เอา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 ไปเอาไปเอาไปเอาไปก่อนอันลิง
เอามาก่อนอันนึงยิบดีเฮียเอ้าเฮียทิ้งไปเฉยเลย
โอ้
เอ้าเฮียนี่ยังไม่ได้นึ่ง
พระเจ้า อ๋อ โอ้ยไม่ทันว่ะสองดาว
มึงดูได้ไงสองดาว
จำได้
สองดาวแม่มึง
โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ
ดาวหนึ่งยังไม่ถึงเลยเฮีย